ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่งมา
สวัสดีครับ พบกับรายการ Pro Review นะครับผมอยู่กับผมตัง Millionhead ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Audio Interface เจ้าตัวนี้นะครับ จากค่าย Native Instruments ครับ ชื่อรุ่นว่า Komplete Audio 2 นั่นเองครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม แบรนด์ Native Instruments นี้ก็เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันนะครับ มีสินค้าหลากหลายตัวมากครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ หรือว่า MIDI Keyboard Launchpad DJ Control ครับผม Plugin Library ต่างๆ มีให้เลือกมากมายให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละท่านเลยนะครับผม โดยเจ้าตัว Komplete Audio 2 นี้มีมาให้ถึง 2 Input นะครับ สามารถใช้อัดร้อง อัดกีตาร์อัดเครื่องดนตรีต่างๆ หรืออยากจะอัดพอดแคสต์หรือทำอะไรก็อัดเสียงพูดอัดเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับ โดยจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีความหรูหราขนาดเล็กพกพาสะดวกพกพาไปทำงานที่ร้านกาแฟหรือข้างนอกนี่ก็สบายมากครับ อีกอย่างหนึ่งเลยเจ้าตัวนี้ครับ แถม plug-in มาให้ในตัวด้วยนะครับ เช่น Maschine Essential Ableton Live หรือว่า Komplete Start นั่นเองครับ โดยเจ้าตัว plug-in พวกนี้ก็สามารถใช้จบงานในระดับ Professional ได้เลยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าข้างในกล่องนี้หน้าตามันเป็นยังไง เราไป unbox กันได้เลยครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตากล่องของเจ้าตัว Komplete Audio 2 นะครับ ด้านหน้าก็จะมีชื่อรุ่นบอกตรงนี้ครับ Komplete Audio 2 แล้วก็จะมีรายชื่อซอฟต์แวร์นะครับ ที่เจ้าตัวนี้แถมมาให้ตรงนี้เลย ข้างบนกล่องก็จะหน้าตาอย่างนี้ครับ มีบอกว่าเจ้าตัวนี้มี knob มีรูอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ ข้างกล่องก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ทั้งสองข้างเลย เราก็มา unbox กันได้เลยครับผมนี่ก็จะเป็นข้างในกล่องนะครับผม นี่เป็น manual นะครับ แนะนำการใช้งานแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ โอเค ในกล่องก็จะมีเจ้าตัว Audio Interface ตัวนี้นะครับ Komplete Audio 2 แพ็กเกจก็โอเคครับ แข็งแรง แน่น รู้สึกสบายใจเวลาส่ง แล้วข้างๆก็จะเป็นสายนะครับ สาย USB ไว้สำหรับ Connect เจ้าตัว Audio Interface เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ก็จะเป็นสาย Type B to Type A นะครับ ความยาวประมาณ1.50 เมตรนะครับผม โดยประมาณนะครับ เราก็มาถึงพระเอกของเราแล้ว เราก็เอาออกมา นี่ครับ ขออนุญาตแกะสักครู่ เป็นไงกันบ้างครับผม เจ้าตัว Komplete Audio 2 นี้ หน้าตาสวยงามหรูหราอลังการมากนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกับปุ่มต่างๆ knob ต่างๆ กันได้เลยครับ นี่ครับ knob อันนี้ knob อันใหญ่อันบักเอฟนี่ก็คือว่าเป็น knob main output นะครับ main volume output ข้างหน้านะครับ จะมีรู input ให้เรา 2 รูด้วยกันนะครับ เป็น input ที่ 1 input ที่ 2 ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไว้ใช้ Line หรือ Instrument นะครับ เราสามารถสวิตช์ได้ นี่ก็จะเป็น knob gain นะครับสำหรับ Channel ที่ 1 นะครับ นี่ก็สำหรับ Channel ที่ 2 นะครับผม นี่ก็จะเป็นปุ่มปล่อยไฟ Phantom 48 โวลต์นะครับสำหรับไมค์ Condenser ที่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับผม ส่วน knob ต่อมา knob นี้ก็คือ knob volume หูฟังนั่นเองนะครับ Headphone รูหูฟังเราก็เสียบตรงนี้เลยครับ รูหูฟังนี้ก็จะเป็นรู TRS นะครับ นี่ก็จะเป็น knob Input กับ Hold นะครับ เรามาดูข้างหลังกันครับผม ข้างหลังก็จะมีรู USB 2.0 นะครับ เป็น Type B ก็ต่อ Connect เข้ากับคอมได้ครับ นี่ก็จะเป็นรู Output 2 รูนะครับ LR เป็น TRS นะครับผม โอเค ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีชื่อรุ่นตรงนี้นะครับ ออกแบบมาน่าจะเป็นกระจกนะครับเนี่ย เป็นสีดำเงาแล้วก็ดำด้านนะครับ เรียบหรูสวยงามมาก ซื้อไปไม่ได้ใช้วางไว้บนโต๊ะคอมเฉยๆก็สวยหรูหมาเห่ามากครับ นี่ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ USB ถ้าไฟติดก็แสดงว่าเครื่องติดกำลังใช้งานอยู่นั่นเอง นี่ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ Phantom 48 โวลต์นะครับ นี่ก็จะเป็น VU meter สำหรับเช็ค gain ของ Input ที่ 1 กับ Input ที่ 2 นั่นเองครับผมสำหรับสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Komplete Audio 2 นี้นะครับ ให้ความละเอียดในการอัดเสียง Resolution อยู่ที่ 24 บิต 192 kHz นะครับผม แล้วก็ให้ preamp มาถึง 2 ตัวเลยนะครับผม แถมซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ มากมาย แล้วก็เจ้าตัว Komplete Audio 2 นี้ครับ สามารถรองรับได้ทั้ง Mac OS แล้วก็ Windows นะครับ และหลายคนคงอยากรู้การใช้งานกับเจ้าตัว Komplete Audio 2 เจ้าตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปทดสอบการใช้งานกันได้เลยครับ
คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำ จะโทษเดือนหรือดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำเหล่านี้ไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่งมาทำเหี้ยอะไร
เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวเจ้าตัว Komplete Audio 2 ตัวนี้ครับสำหรับผมแล้วคือครบเครื่องมากครับตัวนี้อัดร้องไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วย หรืออัดร้องแยกต่างๆ ก็สามารถทำได้จบงานได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าตัว Native Instruments Komplete Audio 2 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชม ทดลองสินค้าได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะครับที่ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง 24 แยก 30 ครับ ข้างมหาวิทยาลัย ABAC ครับ หลังสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองครับผม หรือลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาซื้อที่ร้านนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อตามช่องทางออนไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมตัง Millionhead ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ